ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวจะพา ทุกท่านมาเยี่ยมชมการอัดฟางนะครับ อัดฟางข้าว ซึ่งหลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เอาเมล็ดข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการเอาฟางนะครับ เพื่อนำฟางไปใช้ ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวการอัดฟางให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ เขาใช้วิธีการอย่างไร นะครับ วันนี้ไปดูกันครับ ตอนนี้รถก็เพิ่งมานะครับกำลังจะเริ่มพอดีเลย นะครับ การอัดฟางเพื่อนำไปใช้ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ในยามที่ ขาดแคลนอาหาร นะครับ เราก็ไปดูว่า เขาอัดกันอย่างไร นะครับ ก่อนไปนะครับก็ฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิป ใหม่ๆที่พี่บ่าวจะได้นำเสนอ นะครับ นี่คือวิธีการนะครับ กำลังเตรียมการ นะครับกำลังเตรียมการอยู่ ติดตามดูได้นะครับ วิธีการอัดฟางของ เมืองไทยของเราทุกวันนี้ยุคทันสมัย นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ นี่คือวิธีการอัดฟางนะครับ เมื่ออัดเสร็จแล้วฟาง ก็จะหล่นลงมานะครับ ตกลงมา เราก็นำไปเก็บ นะครับ หารถบรรทุกไปเก็บเอา นะครับ ครับตอนนี้ก็ เริ่มจะออกมา ครับฟางที่ออกมาก็จะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้ นะครับนี่คือรูปสำเร็จแล้ว นี่คือการพัฒนาเรื่องเกษตรกรรมของเมืองไทย นะครับ เมื่อก่อน เราเกี่ยวข้าวเสร็จฟางเราก็จะทิ้งไปเลยนะครับ อยู่ตามธรรมชาติเดี๋ยวนี้เราจะต้อง อัดเอาฟางนะครับไว้สำหรับ ดูแล สัตว์เลี้ยงของเราเช่นวัวเช่นควายนะครับ เดี๋ยวนี้ฟางที่หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะมีราคา นะครับถ้าใครที่ไม่อัด ครับนี่ท่านกำลังชมการอัดฟางนะครับโดย รถ อัดฟางนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะรถหัวลากนะครับใช้รถไถ ในการลากหัวอัดฟาง นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็จะออกมาเรื่อยๆเป็นก้อนเหมือนอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ตรงนี้ก็เขาอัดบริการอัดนะครับ ทั่วไปนะครับ ที่ของเราก็จะเยอะนะครับ ถ้าอัดหมดก็คงจะได้เยอะนะครับ เราก็อัดพอได้ใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ได้ตลอดปีนะครับ จะเอามากก็ไม่ไหวในค่าอัดนะครับ นี่คือแนวทางวิธีการการอัดฟางนะครับ ของเมืองไทยเป็นการเก็บรักษาเอาฟางหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้ให้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ หรือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นเอาไปเพาะเห็ดนะครับเอาไปเพาะเห็ดเอาไปเป็นเครื่องประดับที่ประดับบ้านก็ได้นะครับสำหรับฟางที่อัดเป็นก้อนแล้วนะครับ หรือเอาไปขายจำหน่ายต่อก็ได้นะครับ ท่านใดที่อยากจะได้ก็นะครับ ติดต่อนะครับ นกมันเห็นรถไถมามันก็จะมานะครับ เพราะมันชอบนะครับ ชอบมาวิ่งตามบินตาม เพราะว่าจะได้กินแมลงนะครับ ที่บินขึ้นนะครับ เป็นที่ชอบของนก ทุกวันนี้ถือว่าสะดวกสบายนะครับ การเก็บฟางหรือว่าอัดฟางนี่ก็ใช้เครื่องยนต์นะครับ อัดง่ายๆเลยนะครับ นี่คือการพัฒนาของเกษตรกรไทยของเรานะครับ มีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฟางก็มีราคานะครับ บางฟาร์มที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะๆ เขาก็จะมาขอซื้อฟางนะครับ แล้วก็มาอัดเอานะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ห้องเราดีหน่อยเราไม่ต้องไปซื้อนะครับ เราใช้ตรงนี้เลยนะครับ เราใช้ฟางของเรา เราไม่ต้องซื้อ เพียงแต่ว่าเราไม่มีรถอัดฟาง เราก็ต้องจ้างคนอื่นมาอัดให้นะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านครับ ผมวันนี้ก็ขอรีวิววิธีการอัดฟางไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณที่กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม สวัสดีครับ